ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องGUK GAME นะครับผม พูดเกี่ยวกับความรู้ใหม่นะครับ หรือใครก็อาจจะรู้ไปแล้วนะครับ พอดีผมเพิ่งรู้มานะครับผมเกี่ยวกับลูกแก้วฟ้าและลูกแก้วชมพูนะครับผม มีอะไรเพิ่มเติมมานะครับผมไปดูกันได้เลย ลูกแก้วฟ้านะครับผม เริ่มแรกนะครับ การอัพลูกแก้วฟ้านี่ครับผมมันจะอัพได้แค่ 18 นะครับผมอัพเต็มที่นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกแก้วสีชมพูนะครับผม นี่นะครับผม มันจะอัพได้เต็ม 10 นะครับผม หลังจากนะครับผมที่มีการอัปเดตครั้งใหญ่มานะครับผมประมาณเดือนหรือ2เดือนนะครับผมไม่แน่ใจนะครับ เราสามารถอัพ ลูกแก้วฟ้าหรือลูกแก้วชมพูนะครับ มากกว่า 18 กับมากกว่า 10 ได้แล้วนะครับผมทำยังไงนะครับผม ในการที่จะสามารถ อัพ การบวกลูกแก้วเพิ่มได้นะครับผม เข้าไปที่วังหลังนะครับผม เข้าไปที่สนมนะครับ สมมติผมจะอัพเป็นคังซีนะครับผมเพราะตัวหลักผมก็คังซีนะครับกดเข้าไปที่อาร์มี่เลยนะครับ แล้วกดไปที่ตรวจสอบนะครับผม กดไปที่ พรสวรรค์นะครับผม การอัปเดตนี้นะครับผมที่มีอันนี้เพิ่มมานะครับมันจะมีความสามารถยังไงนะครับผม ถ้าเราใช้ปิ่นนะครับผมอันนี้ ใช้ปิ่นตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะดูบนซ้ายนะครับผม ซึ่งเป็นรูปหัวใจนะครับผม มี หัวใจอยู่710ดวงนะครับผม แล้วเรากดเข้าไปที่ตรวจสอบใหม่นะครับ กดที่พรสวรรค์นะครับผมนี่ สมมุติถ้าเราอัพหัวใจนี้นะครับผมครบ 2,000 ดวงนะครับผมความสามารถในการอัพลูกแก้วมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม จากลูกแก้วบวกได้สูงสุดเป็น 18 นะครับผมพอเราอัพนี้ถึง 2,000 นะครับจะได้ความสามารถเราจะอัพลูกแก้วฟ้าได้เป็น 19 นะครับผมแล้วลูกแก้วชมพูได้เป็น 11 นะครับ 2,500 ก็จะเพิ่มแต่ลูกแก้วชมพูนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเกี่ยวกับความรู้ใหม่ที่ผมได้มานะครับผมถ้าใครมีความรู้อะไรยังไงก็บอกได้เลยนะครับผมไว้จะทำคลิปบอกทุกท่านอีกทีนึงนะครับผมทีนี้ก็ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ทุกคนได้รู้นะครับเกี่ยวกับเกมนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ